สวัสดีครับช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยนะครับผม ก็วันนี้ ผมกับแม่บัวและก็พี่พี่เพนนะครับผม เลิกงานขายของเสร็จกันแล้วพี่ก็เลยตอนเย็นพาผมแม่บัว มาไหว้พระ ด้านในนะครับ ชื่อว่าชื่ออะไรนะพี่
วัดพระพุทธไสยญาติหรือวัดพระนอนอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะอยู่อำเภอ บ้านชีเครือค่ะอยู่อำเภอเมือง วัดพุทธไสยญาติ แต่แถวนี้เขาจะเรียกกันว่าพระนอน
ครับผม ก็เมื่อกี้นี้ผมกับแม่บัวก็เลยเดินข้างๆไม่เสร็จแล้วเนาะก็เลยตอนนี้ ขออีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube เพื่อให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ไปดีผมให้พี่ครับเธอถือกล้อง ผมกับแม่บัวก็เลยปิดก่อน เดินไปทำทำไปนะครับผมโอเคครับผม นี่นะครับผมกำลังจะข้ามไปประตูด้านในนะครับทุกคน สวัสดีครับ นี่ลานลานคุณยายมาไหว้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผม ลานสามคน ที่ที่เดินฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับ สวยมากเลยครับคุณแม่ลานดูสิ สวยไหม เป็นยังไงบ้างข้าไปในข้างในแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เย็นสบายใจมีความสุขใจ
จ้า
เยี่ยม
เวลาเข้าไปข้างในเนี่ยเย็นใจใช่ไหม
กา
เหมือนที่เรารักกันครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยว รอก่อนนะครับอีกสิบท่านครับ
ขอให้บุญกุศลที่ได้มาทำครั้งนี้ขอให้บุญทุกทีทุกคนที่ว่ายน้ำมา
สวัสดีทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ผมกับแม่บัว มาไหว้พระทำบุญเรียกทุกคนนะครับ คุณแม่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ หรือว่าคุณแม่จะตามไปด้วยนะไปโยกนั่นน่ะ ลุกที่หนักนะ นี่แหละรากการมีไปไหนต้องประคองประคองกันเนาะ มามาดูอ้ายอ้ายทำให้ หรือว่าจะเอาตรงนู้น ไหวก็ บอยที่ทานก่อนเด้อ ถ้ารักแม่บัวจริงอยู่กับแม่บัวตลอดไปขอให้ยกขึ้นนะครับ เราเป็นอย่างนี้นะครับคุณพี่คนสวยนะครับผม อันนี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เข้าไปข้างในในยินใจด้วยนะครับ จับที่อ่ะ กี่รอบอ่ะ
เก้า
เก้า เก้าโอเค อ่ะพี่มาจับตรงนี้
เราเอาสามที
เอาสามทีก็พอ
กดเลยใช่ไหม
พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคแป๊บนึง อ่ะ ผมเธอเองดีกว่า <laughs> ไป เพราะว่าพี่พี่ก็ไม่คล่องเนาะอ่ะ ก็คุณพี่คนสวยทำงานหนักเนาะ
จับตัวตะหลิว ขายของทั้งวัน
จ้า อันนี้นะครับ
จะให้แม่ไปขายแทนอยู่กับน้องจ๊อบเนี่ย
อันนี้นะครับผมคุณแม่กับคุณลูกนะครับ <laughs> เป็นยังไงครับ เอฟ ซี โอ้สวยมากเลยครับทุกคน